Thôi đây em bảo vợ em gửi rồi.
Đây anh quay anh tự quay. Cứ quay làm gì cũng được à?
Thôi đây em bảo vợ em gửi rồi.
Đây anh quay trông giống tự kỷ nữa rồi thiệt.
เมื่อคืนเรื่องทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องจริงใช่ไหม
Cứ quay làm gì cũng được à?
นี่เป่าวันนี้ร้านดอกไม้คนเยอะมาก ฉันปลีกตัวไม่ได้ จริงๆนายอยู่แถวนี้พอดี
Trông giống tự kỷ nữa rồi thiệt.
ก็เลยต้องรบกวนให้นายพาพี่ชายฉันกลับบ้านอีกแล้ว วันหลังจะเลี้ยงข้าว รักนะรักนะ เซินอวิไปนายกลับมาแล้วเหรอ
Giờ này ân hạn nó
ยาม ออกไปให้หมด
ba
Thế á?
Sao bây giờ còn ân hạn nhỉ? Lâu lắm rồi không không thấy ân hạn.
ไม่ได้บอกให้พวกนายออกไปเหรอ
Nó bảo rồi,
ไม่ได้ยินหรือไง
mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó
พี่อวิ ไป
Sao bây giờ còn ân hạn
เหวยเหวยให้ผมมารับคุณ
địt mẹ kinh khủng lắm.
Lâu lắm rồi không không thấy ân hạn.
นายเองเห รอ
Trời nó ác luôn.
Nó bảo rồi, mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm.
ไม่ต้องหรอกนายกลับไป เองเถอะ ฉันรับปากเหวยเหวยไว้แล้ว ฉันจะไปส่งเธอก่อนดีกว่า
Cái địt mẹ cái sượt
ไปส่งฉัน รู้ ไหมว่าถ้าเดินไปกับฉันต้องแลกมาด้วยอะไร
không biết bú bú cái tút không nữa.
Thôi đây em bảo vợ em gửi rồi.
Đây anh quay anh tự quay. Cái địt mẹ cái sượt không biết bú bú cái tút không nữa, cứ quay làm gì cũng được à?
Thôi đây em bảo vợ em gửi rồi.
Đây anh quay trông giống tự kỷ nữa rồi thiệt.
วันนี้เธอทำอะไรไป บ้าง
Cứ quay làm gì cũng được à? Trông giống tự kỷ nữa rồi thiệt.
จะไปไหน พี่ไป เมื่อคืนเป็นแค่อุบัติเหตุ เราทุกคนก็เป็นผู้ใหญ่กันแล้ว ถือซะว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยดีกว่า
Thế á?
Sao bây giờ còn ân hạn nhỉ?
ผู้ใหญ่เหรอ นั่นก็หมายความว่าไม่อยากรับผิดชอบสินะ
Lâu lắm rồi
Nó bảo rồi, mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm.
ไม่เจอกันหลายปี คุณหนูรองตระกูลเวินนี่ช่างสบายใจกว่าเมื่อ ก่อนเยอะเลยนะ
Nó bảo rồi, mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm.
เมื่อคืนนายก็เป็น ฝ่ายเริ่มเหมือนกันไม่ใช่เห รอ ทำไมต้องให้ฉันรับผิดชอบอยู่คนเดียว เอาบัตรประชาชนมาด้วยไหม เอามาค่ะ
Cái địt mẹ cái sượt không biết bú bú cái tút không nữa.
ไปกันเถอะ
Thôi đây em bảo vợ em gửi rồi.
Đây anh quay anh tự quay. Cái địt mẹ cái sượt không biết bú bú cái tút không nữa, cứ quay làm gì cũng được à?
นายจะ แต่งงานกับฉัน ตอนนี้คุณไม่มีสิทธิ์จะปฏิเสธแล้ว
Đây anh quay trông giống tự kỷ nữa rồi thiệt.
ฉันกำลังฝันอยู่หรือเปล่า เนี่ย
Cứ quay làm gì cũng được à?
ทำไมถึงได้จดทะเบียนแบบงงๆ กับคนที่แอบชอบมาสิบปีเลยล่ะ
Trông giống tự kỷ nữa rồi thiệt.
ไม่ต้องมองแล้วไปบ้านเธอเอาของมาให้หมดนะ ฉันไม่มีนิสัยแยกห้องนอนหลังแต่งงาน พี่อวิไปคุณทำเรื่องกระทันหันไปหน่อย คนในครอบครัวฉันยังไม่รู้เรื่องเลย ช่วยอย่าเพิ่งบอกพวกเขาได้ไหม พวกเขาก็ถือเป็นคนในครอบครัวเหมือนกัน
Mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm.
ไป สิรีบออกมานะ
Nó bảo rồi, mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm.
ยังจะรู้จักกลับมาอีกเหรอ เมื่อคืนไปไหนมา เมื่อคืนไปไหน มา
Cái địt mẹ ngày xưa chúng nó không, không biết bú bú cái thuốc không nữa.
เมื่อคืนเหมยเหวยมีเรื่องให้ช่วย
Đây anh quay anh tự quay. Cái địt mẹ ngày xưa chúng nó
ใครจะไปรู้ว่าไปเตร็ดเตร่อยู่กับ ผู้ชายคนไหนเธอเมาแล้วสงบเสงี่ยม
không biết bú bú cái thuốc không nữa, cứ quay làm gì cũng được à?
หน่อย ไปเปลี่ยนชุดซะ พ่อเธอมั่น หมายให้เธอแล้ว
Đây anh quay trông giống tự kỷ ấy là thiệt.
ให้ฉันรีบพาเธอไป แม่พ่อมั่นหมายให้หนูเหรอ แต่ คุณหวังแห่งกลุ่มบริษัทเหิงเย่อย่างน้อยก็ร้อยล้าน
Cứ quay làm gì cũng được à?
ถือว่าเธอได้ เปรียบมากเลยนะ
Trông giống tự kỷ ấy là thiệt.
คุณหวังอายุห้าสิบกว่าแล้ว เป็นพ่อหนูได้เลยนะ ถ้าพี่สาวชอบงั้น พี่สาวก็ไปแต่งเองสิ เวิร์นหลีเธอเป็นแค่อีลูกนอกสมรส ใครให้แกกล้าพูดกับฉันแบบนี้ ฉันไม่แต่งหรอก พวกคุณเลิกคิดไปได้เลย เวิร์นหลี อย่าลืมว่าเธอเป็นแค่หมาที่ตระกูลเวิร์นเลี้ยงไว้ ยังจะมาปฏิเสธอีกเหรอ งั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับตระกูลเวิร์นอีกแล้ว
Nó bảo rồi,
ดี ยังจะกล้าเถียงอีกเหรอ
mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm.
ไม่ได้สั่งสอนเธอมา หลายวันปีกกล้าขาแข็งแล้วใช่ไหม มาคน จัดการเลย ฉันจะดูว่าใครกล้าแตะต้อง เธอ
Nó bảo rồi, mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm.
อวิไปคุณกลับมาเมื่อไหร่ เฮ้พี่อวิไป ไม่เจอกันตั้งหลายปี
Cái địt mẹ ngày xưa chúng nó không, không biết bú bú cái thuốc không nữa.
ทำไมกลับมาแล้ว ไม่บอกพวกเราเลยล่ะ ยังไม่ยอมให้ฉัน ตามหาเงินเลย
Đây anh quay anh tự quay. Cái địt mẹ ngày xưa chúng nó
ก็เลยปล่อยให้ ฉันถูกรังแก
không biết bú bú cái thuốc không nữa, cứ quay làm gì cũng được à?
พี่อ วิไป ไอ้โจรขโมยของคนนี้
Đây anh quay tự tự kỷ ấy là thiệt.
ห้ามแกเข้าบ้านฉัน คำพูดอื่นๆไม่มี ประโยชน์กลับบ้านกับฉันเถอะ
Cứ quay làm gì cũng được à? Trông giống tự kỷ ấy là thiệt.
หน้าเธอใครตก พี่อวิไปเหวินหลีไม่รู้กาลเทศะ
Nó bảo rồi,
เมื่อวานพี่ชายกับหนาน อีก็ทำดีกับเธอ
mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm.
ใน ฐานะพี่สาวฉัน ก็แค่สั่งสอนเธอให้มีเหตุผลบ้างอึเวินหลีตกกลับไป
Nó bảo rồi, mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm.
เวินหลีเธอจะทำ อะไร คุณนายเวิร์น ตอนนี้เวิร์นซือกำลังประสบปัญหาทางการเงิน ก็เลยอยากจะขายลูกสาวให้เหิงเย่ใช่ไหม ถ้าตอนนี้ตระกูลเซินเข้ามาแทรกแซง
Cái địt mẹ ngày xưa chúng nó không, không biết bú bú cái thuốc không nữa.
เวิร์นซือก็จะถูก บังคับ อวิไปตระกูลเราสองตระกูลเป็นญาติกันนะ
Đây,
คุณจะซ้ำเติมตอนนี้ไม่ได้นะ
Cái địt mẹ cái sực
ตกกลับไป
không biết bú, bú cái tút không ngựa, cứ quay làm gì cũng được à?
Đây em bảo vợ em gửi rồi.
Đây, quay trông giống tự kỷ ấy rồi thiệt.
นี่คือสิ่งที่เธอติดฉัน แกอีสานเลว
Cứ quay làm gì cũng được à? Trông giống tự kỷ ấy
ไปเก็บของเถอะ เร็วขนาดนี้เลยเหรอ เดิมทีฉันก็ตั้งใจจะย้ายออกไปอยู่แล้ว ก็เลยบอกนายล่วงหน้า ให้เธอไปสิเธอไปทางนั้น พี่สาวฉันก็เป็นคนตระกูลว่านต้า เธอแต่งงานกับคุณหวางก็ยังช่วยครอบครัวได้เหมือนกัน
Lâu lắm rồi không không thấy ăn
แม่
Nó bảo
ไอ้เวรนั่นมันเป็นแค่ลูกนอกสมรสมันกล้าทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง แล้วก็ไอ้เสิร์ฟอวิไปนั่นด้วยเขาไม่ควรทำดีกับเธอขนาดนั้นเลยรีบหน่อย ยังไงเธอก็เป็นแค่คนนอก ตอนนี้คุณนายเสิร์นกำลังเลือกสะใภ้ให้เสิร์นอวิไป
Ngoài kia
ถ้าได้การอนุมัติจากคุณนายเสิร์นงานแต่งงานของเขาก็ยังต้องมีชื่อเรา สัปดาห์หน้าก็เป็นวันเกิดของท่านผู้เฒ่าเสิร์นแล้ว ใช่ตอนนั้นเธอต้องคว้าโอกาสให้ได้ นะ
Cái địt mẹ cái sực không biết bú bú cái tút không ngựa.
เธอทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมก่อนนะ ถ้าไม่ชอบ เราค่อยเปลี่ยนลุงคนอื่น
Cái địt mẹ cái sực không biết bú bú cái tút không ngựa, cứ quay làm gì cũng được à?
ปกติจะมีแม่บ้านมาทำความสะอาด เธอมีอะไรต้องการก็บอก
Trông giống tự kỷ ấy rồi
มันก็ดีอยู่แล้ว งั้นฉันนอนห้องรับแขกนะ แต่งงานแล้วยังต้องแยกห้องนอนอีกเหรอ แต่การแต่งงานของเราก็เป็นแค่อุบัติเหตุอยู่แล้ว
Đây, quay tự quay.
ช่างเธออย่าไปบีบคั้นเขามากเกินไป เธอนอนห้องนอนใหญ่เถอะ
Cứ quay làm gì cũng được à?
ฉัน ฉันนอนห้องรับแขกก็ได้ ไม่ว่าจะนอนห้องนอนใหญ่หรือจะนอนกับฉัน เลือกเอง ฉันนอนห้องนอนใหญ่ค่ะ
Kìa.
Sao bây giờ còn ăn hạn nhỉ? Lâu lắm rồi không không thấy ăn hạn.
Nó bảo rồi, mình đéo biết rồi nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm.
เธอยิ้มมีความสุขจัง ไม่เพียงแต่ได้นอนกับเซินอวิไปแล้ว ฉันยังแต่งงานกับเขาด้วย ตอนนี้ยังอยู่บ้านเดียวกับเขาอีก
Sao bây giờ còn ăn hạn nhỉ?
นี่ฉันกำลังฝันอยู่ใช่ไหม
Không thấy ăn hạn.
Cái địt mẹ cái sực
หลีเป่าหลีเป่าออกมากินข้าวที่ร้านเดิมกัน
Kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm. Đây, quay
ฉันควรบอกเธอยังไงดีว่าฉันแต่งงานกับพี่ชายเธอแล้ว
Cứ quay làm gì cũng được à? Trông giống tự kỷ ấy rồi thiệt.
จะออกไปข้างนอกเหรอ อึ้มเว่ยเว่ยตาหาฉัน
Cái địt mẹ cái sực không biết bú bú cái tút không ngựa.
อึ้มกลับมาเร็วๆ นะ อ่า
Đây, quay tự quay.
ที่ไปเรื่องเหวยเหวยฉันยังไม่ได้คิดว่าจะบอกยังไงเลย เราสองคน
Trông giống tự kỷ ấy rồi thiệt.
ช่วยช่วยเก็บเป็นความลับจากเธอได้ไหม ฉันน่าเกลียดขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้น ฉันรู้แล้วไปได้
Nó bảo rồi, mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm.
หลีเป่าทางนี้ รีบดูสิว่าวันนี้อยากกินอะไรเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง ขอบคุณที่เมื่อวานช่วยไปส่งพี่ชายฉันนะ ไม่ต้องรอกินด้วยกัน ขึ้นเตียงแล้วจดทะเบียนแล้ว พี่ชายนายก็ขอบใจฉันแล้ว
Cái địt mẹ cái sực Nó bảo rồi, bú cái tút không mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm. Đây anh quay tự
พี่ชายนายเมื่อก่อนไม่ได้ไปต่างประเทศเหรอ ทำไมถึงกลับมากระทันหัน ใครจะไปรู้เมื่อหกปีก่อนเขาแอบไปต่างประเทศเอง
Cứ quay làm gì được à?
ตัดการติดต่อกับทุกคน
Trông giống tự kỷ ấy bảo thiệt.
ตอนนี้ก็ กลับมาโดยไม่บอกใครอีก ถ้าไม่ใช่เพราะเขาปรากฏตัวในข่าวบ่อยๆ ฉันคงคิดว่าเขาถูกส่งไปผ่าตัดอวัยวะที่ต่าง ประเทศ แล้ว
Cái địt mẹ cái sực không biết bú bú cái tút không nữa. Đây anh quay tự quay.
เหวยเป่าทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่
Cứ quay làm gì được à?
เออลุงกับป้าบอกว่านายจะไปไหน ไม่ต้องพูดถึง เลย
Trông giống tự kỷ ấy bảo thiệt.
พี่ชายฉันเที่ยวบ้าบิ่นก็เลยไปต่างประเทศ ตอนนี้ก็ติดต่อใครไม่ได้เลย พ่อแม่ฉันกำลังตามหาอยู่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ พี่ชายฉันมีปัญหาทางจิต ตอนนี้เขาเป็นตำนานแห่งวอลสตรีทแล้วนะ แต่เขาก็กลับมาโดยไม่บอกกล่าว ฉันคิดว่าเขา ต้องกลับมาเพราะรักแรกของเขา
Nó bảo rồi,
แน่ๆ
mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm.
รักแรกเหรอ ฉันเคยแอบดูรูปผู้หญิงคนหนึ่งในหนังสือของเขา ฉันสงสัยว่าตอนนั้นเขาไปต่างประเทศก็เพราะรักแรกของเขานั่นแหละ ครั้งนี้กลับมาก็คงเป็นเหมือนกัน เดิมทีก็กลับมาเพราะคนอื่น โทษฉันเองที่โลภมากไปหน่อย ทำให้แผนของเขาพัง ทำให้เขาต้องมาผูกพันกับฉัน
Cái địt mẹ cái sực Nó bảo rồi, bú cái tút không mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm.
กลับมาแล้วเหรอ
Đây anh quay tự quay. Cứ quay làm gì được à? Trông giống tự kỷ ấy bảo thiệt.
พี่ ไป ถ้า
Cái địt mẹ cái sực
ถ้าคุณจะหย่า
không biết bú bú cái tút không nữa.
ช่วยบอกฉันล่วงหน้าได้ไหม ถ้าคุณจะหย่า ช่วยบอกฉันล่วงหน้าได้ ไหม
Đây anh quay tự quay.
เพิ่งแต่งงานก็คิดจะ หย่าแล้วเหรอ
Cứ quay làm gì được à?
แต่ว่า แต่ว่าการแต่งงานของเรา ก็เป็นความผิดพลาดอยู่แล้ว
Trông giống tự kỷ ấy bảo thiệt.
ถึงแม้จะหย่า ก็แค่แก้ไขความผิดพลาดนั้น ไม่ใช่ ผิดพลาด
Nó bảo rồi, mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm.
รู้แล้ว ตอนหย่าฉันจะบอกเธอเอง เขาโกรธแล้วแต่ทำไมเขาถึงโกรธ แต่ทำไมเขาถึงโกรธล่ะ
Cái địt mẹ cái sực Nó bảo rồi, bú cái tút không mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm. Đây anh quay tự quay.
นั่งลงกินข้าว อ่าไม่ต้องหรอก ฉันไม่กินแล้ววันนี้ฉันจะไปทำงานสาย แล้ว
Cứ quay làm gì được à?
นั่งลงกินข้าว เดี๋ยวฉันไปส่งนะอ่าไม่ต้องลำบากหรอกฉันไปทางนั้น
Trông giống tự kỷ ấy bảo thiệt.
พอดี อ่าได้เลย
Cái địt mẹ ngày xưa không biết bú bú cái tút không nữa.
ขอบคุณที่มาส่งนะฉันขึ้นไปก่อน นะ
Đây quay tự quay. Cứ quay làm gì cũng được à?
พูดแล้วท
Trông giống tự kỷ ấy rồi mà tiền.
ำนายมาแล้วเหรอ เมื่อวานนายไม่อยู่ บริษัทเราเปลี่ยนเจ้าของใหม่แล้วนะ
Lâu lắm rồi không không
เฮ้ยนายไม่สนใจเลยเหรอ
Nó bảo rồi,
ได้ยินมาว่าเจ้าของใหม่กลับ มาจากต่างประเทศ
mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm.
หล่อมากเลยนะ คือเมื่อวานฉันยังมีงานที่ทำไม่เสร็จ ฉันไปทำงานก่อนนะ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย หล่อมาก
Sao bây giờ còn ăn hạn nhỉ? Lâu lắm rồi không không thấy ăn hạn.
Cái địt mẹ ngày xưa nó bảo rồi,
không biết หล่อมาก
mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm. Đây quay tự quay.
หล่อมาก
Cứ quay làm gì cũng được à?
ในเมื่อเป็นเรื่องจริง แต่ทำไมจู่ๆก็มาเป็นเจ้าของ บริษัทเราได้
Trông giống tự kỷ ấy rồi mà tiền.
พวกเขานี่ผิวเผินเกินไปแล้วนะ ยังไงก็ขวางนายไม่ให้หวั่นไหว ถ้า ทำใจให้หวั่นไหวได้จริงๆก็คงไม่แอบชอบ
Cái địt mẹ ngày xưa không biết bú bú cái tút không nữa.
เขาอย่างลับๆหรอก หัวหน้าฉันไปรินน้ำให้ไหมไม่ต้องหรอก
Đây quay tự quay.
ไปทำมือซ้ายก่อน ฉันจะรีบดูการเตรียม ตัว
Cứ quay làm gì cũng được à? Trông giống tự kỷ ấy rồi mà tiền.
ว่างขนาดนี้เลยเหรอ
Lâu lắm rồi không không thấy ăn hạn.
Nó bảo rồi, mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm.
ให้เหวิน หลีมาที่ห้องทำงาน ฉัน หัวหน้าเหวินเจ้านายให้คุณไปที่ห้องทำงานนะ เขาก็ไม่ได้ส่งข้อความมาให้ฉันเลยนะ หรือว่าเป็นไขข้อ
Sao bây giờ còn ăn hạn nhỉ?
ฉันรู้แล้วฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
Lâu lắm rồi không
นายก็ไปทำงานเถอะ
Cái địt mẹ ngày xưa nó bảo rồi,
Không biết bú bú cái tút không nữa.
mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm. Đây quay tự quay.
พี่ไปนายมีอะไรกับฉันเหรอ
Cứ quay làm gì cũng được à?
พี่ไปนายมีอะไรกับฉันเหรอ ข้อมูลโปรเจกต์ที่นายกำลัง ติดตามอยู่จัดระเบียบหน่อย
Trông giống tự kỷ ấy rồi mà tiền.
เดี๋ยวจัดการให้ อื่นนี่ไม่ควรอยู่ในตระกูลซุน มีปัญหาอะไร เหรออ่าไม่มีเดี๋ยวจัด
Cái địt mẹ ngày xưa
เรียบร้อยแล้วจะส่งเข้าอีเมลนายนะ
không biết bú bú cái tút không nữa.
และมีเวลาอื่นอีกไหม
Đây quay tự quay.
พี่สัปดาห์หน้าวันเกิดคุณปู่ พ่อแม่เตรียมผู้ดูตัวให้พี่เป็นสิบคนเลยนะ
Cứ quay làm gì cũng được à?
พี่ต้องเตรียมตัวให้ดีนะ
Trông giống tự kỷ ấy rồi mà tiền.
มานี่สิ เป็นอะไรไป
Sao bây
จริงๆแล้วแต่งงานแล้วก็ไม่จำเป็นต้องดูตัว แต่นายไม่อยากเปิดเผยตอนนี้ งั้นเรื่องนี้รบกวนนายจัดการให้หน่อยนะ ไม่งั้นฉันจะประกาศให้คนที่ทำให้ฉันโกรธ
Nó bảo rồi,
โอ้ โอ้ฉันจะทำยังไงดีล่ะ
mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm.
งั้นก็ ประกาศไปเลยสิ งั้นฉันจะคิดเอง อืมถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันไปก่อนนะไปเถอะ
Sao bây giờ còn ăn hạn nhỉ?
Lâu lắm rồi không không thấy ăn Hạn.
Cái địt mẹ cái sự nó bảo rồi, bú cái tút không mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm. Đây anh quay anh tự quay.
เป็นอะไรไป อืม ฉันจะไปหาเวยเวยหน่อย
Cứ quay làm gì cũng được à? Trông giống tự kỷ ấy rồi mà thiệt.
เป็นเพราะเขาอยู่ เลยไม่อยากให้เขาเห็น เป็น เพราะเขาอยู่
Cái địt mẹ cái sự không biết bú bú cái tút không ngựa.
เลยไม่อยากให้เขา เห็น อะไรนะ ไม่เป็นไรนายไปเถอะ อืม
Đây anh quay anh tự quay.
อืมเรื่องดูตัวฉันก็จะไปหาเวยเวยช่วยคิดวิธีด้วย
Cứ quay làm gì cũng được à? Trông giống tự kỷ ấy rồi mà thiệt.
ยังตัดใจจากฉินชุนไม่ได้เลยเหรอ
Kìa.
Sao bây giờ còn ăn Hạn nhỉ? Lâu lắm rồi không không thấy ăn Hạn.
พี่ให้ฉันไปทำลายการดูตัว อะไรนะนายจะไป ทำลายการดูตัวของพี่ชายฉันเห
Nó bảo rồi,
รอ
mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm.
นายพูดเบาๆ หน่อย นายช่วยพี่ชายฉันทำไม หรือว่า ชอบพี่ชายฉัน ไม่ใช่ พี่ชายนายขอให้ฉันช่วย ฉันก็เลยปฏิเสธไม่ได้ อย่าไปสนใจเขาเลย แต่ฉันรับปากไปแล้ว
Kìa.
ก็ได้ได้ เลย
Sao bây giờ còn ăn Hạn nhỉ?
ทำลายการดูตัวมันง่ายนิดเดียว
Lâu lắm rồi không không thấy ăn Hạn.
Cái địt mẹ cái sự nó bảo rồi,
พี่สาวสองคนนี้มา ดูตัวกับพี่ชายฉันใช่ไหม
mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm.
คุณหนูเซิน พี่ชายคุณชอบผู้ หญิงแบบไหนคะรีบบอก
Đây anh quay anh tự quay.
เราหน่อยสิคะว่าเขาชอบอะไร ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากพูด คือ
Cứ quay làm gì cũng được à?
คืออะไรรีบพูดสิ คือพี่ชายฉันเขาไม่ชอบผู้หญิง
Trông giống tự kỷ ấy rồi mà thiệt.
พ่อแม่ฉันถึงได้รีบหาคู่ให้เขาไง อ่าน้องสาวคงไม่สบายใจใช่ไหม
Cái địt mẹ cái sự không biết bú bú cái tút không ngựa.
เหวินหลี ไม่เจอกันนานเลยนะ
Đây anh quay anh tự quay.
นายจริงๆ ด้วย ฉินชุนนายมาอยู่ที่นี่ได้ ยังไง
Cứ quay làm gì cũng được à?
วันเกิดคุณตาฉันก็ต้องมาสิ เหวินหลีช่วงนี้เป็นไง บ้าง
Trông giống tự kỷ ấy rồi mà thiệt.
เรื่องวันนั้นฉันทำผิดไปเอง
Kìa.
ฉันยังติดค้างคำขอโทษนายอยู่
Sao bây giờ còn ăn Hạn nhỉ?
นายช่วย ยกโทษ ให้ฉันได้ไหมเรื่องที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไปเถอะ
Lâu lắm rồi không không thấy ăn Hạn.
ฉันไม่อยากพูดถึงอีกแล้ว
Nó bảo rồi,
นาย หมายความว่านายยกโทษให้ฉันแล้วใช่ไหม
mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm.
ฉันรู้ว่าในใจนายยังมีฉันอยู่ ฉันหย่าแล้วเรามาเริ่มต้นกันใหม่เถอะ นายคิดมากไปแล้ว เมื่อก่อนเราก็ไม่เกี่ยวข้องกัน ตอนนี้ก็ไม่เกี่ยว ฉันไม่เชื่อหรอก ฉันรู้ นายยังโกรธฉันเรื่องเมื่อก่อนมากเกินไป
Kìa.
ให้นายโอกาส
Sao bây giờ còn ăn Hạn nhỉ?
ฉันอีกครั้งได้ไหม ฉันจริงใจนะ ปล่อยฉัน ไปฉันไม่ต้องการ
Lâu lắm rồi không không thấy ăn Hạn.
ความเห็นใจจากนาย ฉินชุนไอ้ตัวน่ารำคาญ
Cái địt mẹ cái sự
ดีปากบอกให้นายปล่อยมือเหวินหลี
nó bảo rồi, Bú cái tút không mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm.
ให้นายโอกาสฉันอีกครั้งเถอะ เหวินหลีปล่อย มือ
Đây anh quay anh tự quay.
เนี่ยฉันบอกให้นายปล่อยมือไม่ได้ยินเหรอ โอ้อะไร นะ
Cứ quay làm gì cũng được à? Trông giống tự kỷ ấy rồi mà thiệt.
เนี่ยฉันบอกให้นายปล่อยมือไม่ได้ยินเหรอ
Cái địt mẹ cái sự không biết bú bú cái tút không ngựa.
ต่อหน้าแขกเหรื่อมากมายขนาดนี้ทะเลาะ กันเสียงดังแบบนี้มันไม่เหมาะเลยนะ
Đây anh quay anh tự quay.
พี่ชายนายกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่
Cứ quay làm gì cũng được à?
มีมือ
Trông giống tự kỷ ấy rồi
พี่ชายนี่เป็นเรื่องของฉันกับเหวินหลี ฉันหวังว่านายจะไม่เข้ามาแทรกแซง ฉันกับนายไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน แล้วก็ไม่มีอะไรจะคุยกันด้วย กรุณาอย่ามารบกวนฉันอีกเหวินหลีนายดีมาก ตำรวจ วันนี้เป็นวันเกิดคุณตาของนายนะ มีอะไรเราค่อยคุยกันส่วนตัว อย่าให้คนอื่นหัวเราะเยาะพี่อวิไปเมื่อกี้ทำไมถึงเรียกเมียนายว่าอะไรนะ พวกนายไม่ได้อยากให้ฉันแต่งงานเหรอ ไม่ต้องแนะนำผู้ดูตัวให้ฉันอีกแล้ว ฉันจะแต่งงานกับนายโออะไรนะ
Sao bây giờ còn ân hạn nhỉ? Lâu lắm rồi không, không thấy ân hạn.
Cái địt mẹ cái sự
อะไรนะนายจะแต่งงานกับเหวินหลี
Mình đéo biết
พี่ชายรู้ว่าฉันชอบเหวินหลี นายจะแย่งทุกอย่างจากฉันเลยเหรอ
Quay tự quay.
นายทำร้ายเขาขนาดนั้นยังจะมาชอบอีกเหรอตระกูลเซินและตระกูลฟู่ตางก็เป็นตระกูลผู้ดี กลับมาแย่งชิงลูกนอกสมรสคนเดียว คุณชายใหญ่เซินเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ เรายังไม่รู้เลยว่าชีวิตส่วนตัวของลูกนอกสมรสคนนี้มันวุ่นวายแค่ไหน มีคุณหนูผู้ดีมากมายไม่เลือกกลับจะไปแต่งงานกับ
Bú bú cái tút không
คนที่น้องชายเขานอนด้วยแล้ว ดูเหมือนใสซื่อนะ ไม่คิดเลยว่าจะมาเป็นเมียน้อยไร้ยางอายจริงๆ เหมือนพ่อแม่นั่นแหละ ลูกสาวเมียน้อยก็ต้องเป็นเมียน้อย มีอะไรน่าแปลกใจ ฉันไม่ใช่เมียน้อย ฉันกับฟู่จิงชวนไม่มีความสัมพันธ์กัน แม่ฉันก็ไม่ใช่เมียน้อย แต่ถูกเหวินเจียนเห่าหลอก
Thế á?
ผู้มั่นมาที่โรงเรียนแล้ว นายยังจะแก้ตัวอีกเหรอ นายกับแม่นายก็เลวเหมือนกันนั่นแหละ ใช่
Nó bảo rồi.
เลวเลวเลว เลวเลว
Mình đéo biết rồi nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm.
Lều. พวกนายพูดอะไรกัน ถ้ายังกล้าพูดพลอยๆอีกฉันจะเย็บปากพวกนายให้เงียบพอแล้ว ยังไม่พออับอายอีกเหรอ พี่น้องทะเลาะกันเพราะผู้หญิงอย่างกับอะไร
Sao bây giờ còn ân hạn?
พวกนายทำให้หน้าของตระกูลเราขายหน้าไปหมด
Lâu lắm rồi không, không thấy ân hạn.
Cái địt mẹ cái sự
พี่ซูและอย่าไปลงมือกับคนแบบ นี้
Mình đéo biết rồi nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ
เสี่ยวลี่กับเวยเวยเหมือนกัน ก็เป็นน้องสาวนายกับไป นายจะทำเรื่องโง่ๆไม่ได้นะ
Cứ quay làm gì cũng được à?
ฉันจะไปหาเธอ
Trông giống tự kỷ ấy rồi bạn Cái địt mẹ cái sự không biết bú
แม่อีสานเลวนั่นทำไมถึงเป็นแบบนี้ ใจเย็นๆ ไว้ แม้ว่าหลี่ไปจะถือว่าเขาเป็นน้องสาว แล้วจะอยู่อีกกี่ปี ยิ่งไปกว่านั้น เรื่องราวก็แพร่ไปถึงหูสองสามีภรรยาตระกูลเสิร์นแล้ว พวกเขาไม่มีทางโจมตีกายาก็ได้ เอาของเสียกลับมา ไป
Thế á?
Sao bây giờ còn ân hạn nhỉ?
พี่อวิไปทำไมฝ่ามือพี่ถึงมีเศษแก้วเยอะแยะไปหมดที่อื่นมีบาดแผลอีกไหม
Nó bảo rồi, mình đéo biết rồi nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm.
เป็นอะไรไป จะโกรธฉันไหม อาจจะโกรธฉันที่ยุ่งเรื่องชาวบ้านไหม จะโกรธนายได้ยังไง ฉันอยู่ในครอบครัวแบบนั้น ตั้งแต่เด็กจนโต เรื่องราวทั้งหมดนายจัดการไม่ใช่เหรอ ใช่ตั้งแต่เด็กจนโต
Cái địt mẹ cái sự
เรื่องของนายทั้งหมดฉันจัดการ แล้วฉิงชวน
Mình đéo biết rồi nhưng mà
ฉันกับเขาไม่มีความสัมพันธ์กันนะ ไม่ใช่นายถามฉันสิ
Khủng lắm. Đây, quay tự quay.
ไม่ว่านายจะพูดอะไรฉันก็เชื่อ
Cứ quay làm gì cũng được à?
เป็นอะไรไป
Trông giống tự kỷ ấy rồi bạn thiệt.
ขอบคุณนะที่ช่วย หลายปีที่ผ่านมา ฉัน อธิบายให้ตัวเองฟังนับครั้งไม่
Cái địt mẹ ngày xưa
ถ้วนแต่พวก
không biết bú
เขากลับอยากจะเชื่อแต่สิ่งที่ได้ยิน และสิ่งที่เห็น ไม่เคยมีใครอยากฟังสิ่งที่ฉันพูดเลย
Đây, quay tự quay.
วางใจได้ตอนนี้ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว ถ้าฉิงชวนยังมาหานายอีก บอก ฉันนะ
Cứ quay làm gì cũng được à? Trông giống tự kỷ ấy rồi bạn thiệt.
พี่อวิไป ตอนนายอาบน้ำต้องระวังให้มากนะ ห้ามให้แผลโดนน้ำเด็ดขาด
Kìa.
ปิดให้มิดชิด งั้นให้นายช่วยอาบน้ำให้ไหม
Lâu lắm rồi không không thấy ăn hạ.
Tao bảo rồi, mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm.
นายพูดว่า อะไรนะ ตอนนี้เราเป็นสามีภรรยากันแล้ว ช่วยฉันอาบน้ำไม่ใช่เรื่องยากอะไรหรอก พูดแบบนั้นก็ถูก แต่ว่า
Kìa.
เซินอวีไปกำลังลองใจฉันอยู่หรือเปล่า ยังไงสักเขาก็เจ็บเพราะฉัน ช่างเธอ อาบก็อาบไป
Cái địt mẹ ngày xưa Tao bảo rồi,
Bú cái tút không nữa.
mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm.
นายเปิด น้ำให้ฉันฉันอาบเอง
Đây, quay tự quay.
นี่ก็ไม่ยากแล้ว โอ้ ได้เลยงั้นฉันไปก่อนนะ
Cứ quay làm gì cũng được à? Trông giống tự kỷ ấy rồi bạn thiệt.
พี่อวิไปปรับอุณหภูมิน้ำเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนายอาบน้ำ
Cái địt mẹ ngày xưa không biết bú bú cái tút không nữa.
ทำไมนายไม่ใส่ เสื้อผ้า ใส่แล้วยังไม่พูดอีก อาบน้ำจะใส่เสื้อผ้าทำไม
Đây, quay tự quay.
ใส่สตาร์ทยังได้ อยู่
Cứ quay làm gì cũng được à? Trông giống tự kỷ ấy rồi bạn thiệt.
เพื่อนายสักวันหนึ่ง
Kìa.
นายจะเต็มใจก้าวเข้ามาในกับดักของฉัน ครั้งนี้ฉันจะไม่ปล่อยมือเด็ดขาด
Tao bảo rồi, mình đéo biết đâu nhưng mà ngoài kia chúng nó địt mẹ kinh khủng lắm.
เหวินหลีนายมีสติหน่อย พวกนายเป็นแค่การแต่งงานตามข้อตกลง ฉันสงสัยว่าตอนนั้นเขาไปต่างประเทศก็เพราะเขา รักแรกครั้งนี้กลับมาก็คงเป็นเหมือนกัน